สวัสดีครับ พบกันกับ สวนป่าดีไซน์ 270 นะครับ เป็นช่วงบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ครับก็ พาเพื่อนๆครับมา เก็บฝักไม้แดงครับ ก็มีไม้แดงอยู่ หลายต้นนะครับในพื้นที่ เป็นไม้ ที่ปล่อยให้ขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับ ต้นนี้อายุก็ ประมาณ 10 ปีแล้วนะครับ ต้นก็ไม่ได้ใหญ่โตมากเท่าไหร่ แต่ว่าปีนี้ครับ ติดฝักค่อนข้างเยอะ ก็เพิ่งได้มีโอกาสลงมา ที่จะมาเก็บฝักนะครับ แต่ว่าเขาก็ แตกแล้วก็เมล็ดก็ดีดไปไหนตัวไหนก็ไม่รู้แล้วครับ เพราะว่าเวลาที่ไม้แดง มัน ติดฝักเต็มที่ ฝักที่มันแก่จัดเต็มที่มันก็จะแตก อยู่บนต้นเลยนะครับ แตกเปรี้ยออกแล้วก็เมล็ดมันก็จะกระเด็นไปทั่วบริเวณเนาะ เพื่อ รอจังหวะที่ ฟ้าฝนมา พอฟ้าฝนมาก็ ดินชุ่มชื้นเมล็ดก็จะงอกเป็น ต้นกล้า เบี้ยน้อยๆต่อไป ก็ถ้าเราเก็บไม่ทันนะครับ ถ้ามาเก็บไม่ทัน ก็รอช่วงที่ฝนมา เมล็ดที่มันไปตกอยู่ตาม ป่าตามหญ้า มันก็จะงอกขึ้นมา ค่อยมาเก็บตอนนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าวันนี้ ผม ก็ยังพอมาทันอยู่นะครับ ก็ยังมีพอได้เก็บอยู่วันนี้ ก็ได้อยู่ประมาณส่วนหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่ผมเก็บเอาไว้ อันนี้จะเป็นฝักที่แห้งแล้วนะครับ เป็นฝักที่แห้งที่ เขาแตกแล้วก็เมล็ดก็กระเด็นไปออกกระเด็นออกหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ เอาไปทำประโยชน์ได้นะครับ ก็เอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เอาไปก่อไฟ หุงข้าว หุงหาอาหารได้เนี่ยก็ประโยชน์ เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของไม้แดงนะครับ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ เพราะว่ามันแข็ง แล้วก็เวลาติดไฟนี้ก็มันจะ เป็นแดง มันให้ความเข้มของไฟได้ดี แล้วก็ติดไฟได้นานด้วย มันจะเป็นคล้ายๆถ่านเลยนะครับ มันแห้งเต็มที่แล้วตอนนี้ ที่เก็บได้วันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ ก็จะได้อยู่สักประมาณ วันนี้ได้อยู่10ประมาณ10กว่าฝักนะครับ ผมก็ลองแกะดู ก็ ยังเห็น เมล็ดที่สมบูรณ์อยู่นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่ถ้าเมล็ดสมบูรณ์มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มมัน แบบนี้เลยนะฮะ ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือก็ เวลาก็ เราจะเอาไปเพาะก็ แช่น้ำ แล้วก็ลงดินเลยครับ หรือไม่บางคนก็ ใช้วิธีเอา โรยลง กระบะปลูกเลยก็ได้ครับ กระบะเพาะต้นกล้า ก็รดน้ำ สักประมาณ 10 กว่าวัน มันก็จะงอก ไม้แดงนี้เพาะง่ายครับ เวลาไม้แดงงอกมันจะคล้ายๆกับ เมล็ดมะขามครับ มันจะคล้ายๆเม็ดมะขาม มันจะแทงรากออกมาแล้วก็ ตรงส่วนที่จะออกเป็นใบ ก็จะอยู่ยังติดอยู่ที่เมล็ดนะครับ รากจะออกมาก่อน หลายๆท่านก็คงจะมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับ สำหรับการเพาะ ไม้แดง ส่วน คนที่ ยังไม่เคยก็ ทดลองดูได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราได้เก็บเองแล้วก็ไปเพาะ แล้วก็ปลูกเอง มันจะมีความตื่นเต้นนะครับ คือเราได้ใช้ความสามารถที่แบบว่าเราเป็นคน เพาะเองแล้วก็ได้นำไปปลูกเอง มันจะมีความภูมิใจ ส่วนมาก สหายสายป่านะครับ คนที่ชอบปลูกต้นไม้เนี่ย ก็จะเริ่มจาก แบบ เริ่มต้นเลยครับเบสิกก็คือการเพาะเสร็จแล้วก็นำไปปลูก ถ้าเราต้นไหนที่เราเพาะมากับมือนะครับ เพาะมากับมือ แล้วเราเอาไปปลูกแล้วเราเห็นมันเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ย มันเป็นความภาคภูมิใจของคนที่เป็นเจ้าของนะครับ ครับ หน้าแล้งของวิถีคนที่อยู่ตาม ท้องไร่ท้องนาก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ เก็บภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกรรมวิธี ของการ ที่จะเพาะปลูก เพื่ออนุรักษ์นะครับ เพราะว่าผมเป็นคน ชอบต้นไม้ ยิ่งไม้แดงนี้เป็นไม้ที่สวยเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นครับ เป็นไม้ที่มีความสวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ไม้แดงถ้าต้นไหนที่ต้นเขาลำต้นตรงนะครับ ตรงสวยเนี่ยเวลาเอาไปทำเสาครับ เขาจะใช้ทั้งต้นนะครับ ตัดให้ขนาดพอดีแล้วก็ เอาทั้งต้นเลยนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยเพื่อให้เปลือกเขาแตกออกเองนะครับ จากนั้นก็แค่ ขัดเงานิดหน่อยแล้วก็ลง ตัวเคลือบไม้ก็สีเขาจะสวยเลยครับเพราะว่าไม้แดงจะเป็น เนื้อเขาจะออกเป็นสีแดงเข้มสวยๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็นิยมเอาไปทำเสานะครับ ไม้แดงเป็นไม้ที่ เนื้อแน่นนะครับแล้วก็ ปลวกก็ กลัวครับปลวกก็ไม่ค่อยเจาะ ก็นำมาฝากนะครับนำมาฝากเป็น สีสันสวยๆ <laughs> ตามทุ่งนานะครับ สำหรับคนที่อย่างผมเอง คน ชอบอยู่กับต้นไม้ก็ จะเห็นต้นไม้เป็น คล้ายๆกับ ดอกไม้นะครับ เห็นแล้วก็มีความสุข ครับผมก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ มีโอกาสพบกัน คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ